ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nazadia Tarot ค่ะ พลังงานของคุณตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ ขอให้ครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ โปรดเปิดทางให้ได้ทราบคำตอบด้วยค่ะ Four of Pentacles Ten of Cups The Magician พลังงานของคุณตอนนี้ดีมากๆเลยนะคะ เพราะตัวคุณกลับมาอยู่กับตัวเองมากขึ้นค่ะ คุณกำลังภาคเพียรกับการทำบางสิ่งบางอย่างอยู่ คุณต้องการที่จะทำให้ตัวเองมีความมั่นคงนะคะ วางแผนชีวิตของตัวเองเป็นอย่างดีค่ะ พยายามที่จะสร้างความสุขให้กับตัวเอง มองเห็นความสุขรอบๆตัวคุณ มองเห็นสิ่งที่มันสวยงามรอบๆตัวคุณอยู่เสมอค่ะ แล้วตอนนี้ตัวคุณก็พยายามภาคเพียรกับการทำบางสิ่งบางอย่างในชีวิตอยู่ คุณรู้นะคะว่าตัวคุณมีเป้าหมายชีวิตยังไงนะคะ มีพรสวรรค์แบบไหน มีความเชี่ยวชาญด้านไหนที่จะสามารถดึงศักยภาพที่มันซ่อนอยู่ ซึ่งตัวคุณยังไม่ได้ดึงมันออกมาใช้ได้ทั้งหมดค่ะ แต่ตอนนี้คุณกำลังเรียนรู้มันอยู่ แล้วตัวคุณก็กำลังมุ่งมั่นที่จะทำมันให้สำเร็จใช่ไหมคะ Five of Wands Nine of Wands The World บางครั้งตัวคุณอาจจะพบเจอกับปัญหาอุปสรรคที่มันเข้ามานะคะ อาจจะมีคนที่เห็นต่างจากคุณ ไม่เข้าใจคุณนะคะ มีความคิดเห็นที่ขัดแย้งกับคุณอยู่ แต่ตัวคุณก็ไม่รู้สึกท้อแท้หรือท้อถอยนะคะ คุณก็ยังมุ่งมั่นต่อไป คุณก็ยังต้องการที่จะเอาชนะมันให้ได้นะคะ ช่วงนี้คุณขยันมากๆเลยค่ะ มีไฟในการต่อสู้มากๆ ซึ่งมันกำลังจะส่งผลให้คุณได้พบเจอกับความสำเร็จนะคะ สิ่งที่คุณต้องการ คุณกำลังจะบรรลุเป้าหมายนั้นแล้วค่ะ Three of Pentacles The Star Seven of Wands คุณเป็นคนที่มีจิตใจที่มั่นคง มีความนิ่งทางด้านของอารมณ์มากๆเลยนะคะ ถึงแม้ว่าโลกที่หมุนรอบตัวคุณ คุณจะพบเจอกับคน toxic มากมาย คุณจะพบเจอกับปัญหาอุปสรรคมากมาย แต่คุณก็สู้สุดใจค่ะ คุณจะต้องเอาชนะมันให้ได้ หากมีสิ่งไหนที่คุณรู้สึกว่าคุณยังทำมันไม่ดีเพียงพอ คุณจะเอากลับมาแก้ไขปรับปรุงใหม่ ให้มันดีที่สุด ให้มันสมบูรณ์ perfect ที่สุดค่ะ ซึ่งทุกสิ่งที่คุณทำกำลังจะส่งผลให้คุณได้พบเจอกับความสำเร็จค่ะ คุณกำลังจะกลายเป็นดวงดาวที่เปล่งประกายออร่านะคะ คุณจะเป็นที่ยอมรับของผู้คนค่ะว่า คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนที่มีความโดดเด่น และสามารถประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณฝัน ในสิ่งที่คุณต้องการได้ค่ะ ขอไพ่ออราเคิลเพื่อให้พลังใจคุณอีกหนึ่งใบนะคะ Transformation หากตัวคุณมีความเชื่อมั่นในตัวเอง มีสติ มีความมุ่งมั่นนะคะ และสามารถที่จะเชื่อมต่อโลกภายในของคุณได้ ชีวิตของคุณก็จะ transform ค่ะ ตัวคุณก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดดนะคะ และตัวคุณก็จะได้พบเจอความสำเร็จอย่างน่าอัศจรรย์เลยนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้คุณนะคะ ขอให้คุณได้พบเจอแต่สิ่งดีๆ ขอให้คุณโชคดีนะคะ